ตอนนี้เราอยู่ที่ บ้านปลาย ดิน ฟาร์มสเตย์นะคะ เป็นออร์แกนิกฟาร์มสเตย์ อยู่ที่จังหวัด สุพรรณบุรีค่ะ เรามาเข้าพัก ในวันที่ สิบสาม เมษาซึ่งเป็นวันสงกรานต์พอดีเลย ที่พักเต็มเหลือแค่สองหลังสุดท้ายนะคะ นี่เจ้าของบ้าน นี่ เดี๋ยวมาทักทายกันนะ แล้วค่อยมาเล่นกันนะนะคะ ทางเข้ารีสอร์ท จะบอกว่ารีสอร์ทก็ไม่เชิงเนาะมันก็เป็นแบบ เป็นวิถีของชาวบ้านที่เขาพยายาม ทำ พื้นที่ให้เป็น ที่ท่องเที่ยว เล็กๆนะคะ มีที่พักประมาณ สี่ถึงห้า หลังเท่านั้น เข้าไปข้างในกันแล้วเหรอคะ
ครับก็เลยครับข้างในนะครับ เดี๋ยวอะไรก็เอามาทานได้นะฮะ
ได้ค่ะ
ปลามีให้ได้เลยนะครับ
ได้ค่ะ ค่ะ วันนี้เต็มทุกห้อง
ทานตอนเย็น
ค่ะ มีบ่อปลา ที่เขาเลี้ยง เห็นเขาบอกว่าก็จะมีปลา เอ่อ ปลาสวาย ปลาทับทิม ปลานิลนะคะ ใครน่ะ ใช่ อันนี้คฤหาสน์ของใคร คุณยายปีนไหวไหม พาคุณยายมา อยู่กระต๊อบริมนา
ที่ย่ำดินที่จะสร้างบ้านดินอะไรอย่างเงี้ย อ๋อ แล้วก็จะมีแบบ ชาวบ้านก็คือเราอยากได้อยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดใครอยาก มาหุงข้าวหาปลาหุงฟืนนู่นนี่นั่น ก็จะเป็นที่ลานกิจกรรมอย่างนั้นนะ
อืม
ก็จะมีกองฟางมีอะไรก็คือเราจะจัดให้มันเป็นเหมือนอย่างที่เราเคยโตมาตอนเด็กๆฮะ โดยรวม
อืม
แต่เราสร้างมาใช้เองครับ เย็นครับเย็นลองดูนะ อันนี้คือปลูกตั้งแต่ต้นเล็กๆเลย ใช่ หกปีนะครับ
โอ้สบาย มีมุ้งด้วย
เออ นอนได้ไหม
สองคนได้นะ แกมานอนกับแหน่ไหม แกมานอนกับแหน่ไหม มาดู สองคนนอนสบายเลย
อืมแต่ตอนเย็นเขาก็แดดร่มลมตกเย็นๆแล้ว แกนอนนี่ดีกว่าเนี่ย อันเนี้ยเดี๋ยวเปิดให้แกนนอน เดี๋ยวไปนั่งกินข้าวบ้านหลังนู้น โอ้ระวังระวังระวังสะดุด เออพาแหนมาลำลึกความหลัง ไก่ไก่ปีนขึ้นไหวป่ะน่ะ มีเปิดมุ้งด้วยนะ นอนในมุ้งนะ อากาศดีมาก อากาศดีมากค่ะ โอ้ เออ ไม่แรงไม่แรง โห อันนี้ก็จะเป็นบ้านแบบมีเป็นแอร์ เด็กเมืองก็จะติดแอร์นิดนึงนะคะ ห้องน้ำข้างล่าง ห้องน้ำข้างล่าง ฮัลโหล ฟึบว้าว อาบด้วย อ๋อ ใช้ขันอาบค่ะคราวนี้ค่ะ สนุกอะค่ะ
เหรอ
จ๊ะเอ๋ เออ แล้วห้องน้ำไหนตรงไหนนะ ไม่เห็นห้องน้ำไหนเลย
นี่อยู่นี่ ลงบันไดไป ขึ้นบันได ขึ้นบันไดลงบันไดไป
เออ
จะเปิดห้องน้ำดูก่อน
อึชอึชอึช อึชอึชอึช อึช อึช โอ้ย อึช
เออมีกระจกด้วยเนี่ย ห้องน้ำระวัง
โอ้ ของเตยังดีเตมีฝักบัว
เหรอมาอาบที่นี่ก็ได้
แต่ของเขาของเขาเป็นตักอาบ
อ่ะเหรอมาอาบที่นี่ก็ได้มาสิ
ยังไงนะ
นี่โอ้น้ำแบบโอ้ โหการอาบที่นี่เลย โอ้ สบายเลย
อาบกลางแจ้ง
อืมอาบกลางแจ้งได้
<laughs>
อาบญี่ปุ่น แต่ถ้ามืดแล้วนะลำบากหน่อย อืมมีไฟ
แปลกดีนะ ไม่ ไม่เคยนอนแบบนี้
อ๋อไม่เคย อ๋อนี่มีไฟ นึกว่าไม่มีไฟ
มีมี มีไฟอยู่
รถไฟอยู่
ยังเขายังไม่เปิดกระแสไฟ
ก็โอเคแหละ ได้อยู่ได้สบายเอาเอาของไว้นะแล้วกุญแจมาม่าล็อกแล้ว
อ่า
เอาเข้าไปไว้ในนี้โควิด
ไปดูบ้านใหญ่ เรามาอยู่นี่เราจะไม่กลัวใช่ไหม นี่คือหลังที่นอนกันได้สามคน เอ้ยชึ่ง เอ้ยชึ่ง โอ้โห
ประตูล็อกยังไงอ่ะ
ไม่รู้เลย
มาล็อกให้ดูหน่อยดิ
ไม่รู้เลย ไหนขอดูข้างในหน่อย
มันล็อกไม่ได้ล็อกประตูให้ดูก่อน
จ้าเอ๋
ช่วยล็อกประตูก่อน สบายมาก
ขึ้น
แล้วมิจะนอนตรงไหน
เปิดประตู
นั่นน่ะสิไม่นอนตรงไหนอะ
เออ
นี่ไง
เปิดประตูถึงขึ้นที่นอนเลยมีใครคนนึงต้องไปนอนกับมัมมี่นะกับแน่
มี
อุ้ย
แกไหมกายไหม
หนูนอนแล้วหนูจองตรงนี้แล้วไม่เกี่ยวเจ๊จอง
งั้นมามี่ไปนอนเอง
ไปนอนกับเน็กก็ได้
แต่ว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวตอนเย็นให้มันแอร์ให้อากาศเย็นก่อนเดี๋ยวก็เปลี่ยนใจ
อืม
อย่าขอ มีมีล็อกให้ดูหน่อยดีหนูล็อกไม่ได้
หวานเจี๊ยบเลย
นี่ไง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 
ใช่ลูกตะขบ ธรรมชาติหวานมากอร่อย อร่อยหวานมาก แต่เนี่ยธรรมชาติ ไม่สกปรก
ไม่ไปดู
ต้องไปที่ศาลาตรงกลางลูกพี่เขาบอกว่ามีอาหารปลาเป็นถังๆไว้ให้อยู่
แก้ว แล้วนั่นคืออะไร ไม่รู้เฮ้ยกระโลกเหมือนกันนี่ก็กระโลก
นี่กระรอก อืม
กระโลก
เขาพูดเหรอ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า ว่าไงนะ
ไปเที่ยวไหม เอ้า
อุ้ยอึเลยเหรอ สวัสดีจ้า ฮะ ว่าไงนะ
มาไปอย่าง
กินอะไรหรือยัง ร้อนไหมเนี่ย ร้อน
ทำอะไร
ทำ ทำอะไร ทำไมล่ะ เออ
ไปเถอะพ่อ
เขาพูดได้
ไม่ไม่ได้พูดเลย
ร้อนไหมเนี่ย เขาถามอยู่ ร้อน ร้อน ก็มันร้อนน่ะ ร้อนไหมเนี่ย
ไม่สน ไป
ไม่สน เอาไป ถาม ถามพี่เขายังว่าจะไปให้อาหารปลา ร้อนไหมเนี่ย
หยุดบนได้ไหมเนี่ย หยุดบนได้ไหม
เนี่ยนกเอี้ยงพูดตอนนี้
บน
ให้อาหารปลายังไงได้บ้างคะ คุณลุง ให้อาหารปลายังไงบ้าง
อ่าไม่ต้องเลยนี่ไง ก็มีข้างในเครื่องนี้ไง ใช่ไหมถุงแดงเนี่ย
อาหารปลาถุงแดง
ถุงแดงเนี่ยแล้วก็ตัก
เนี่ยเหรอ
เออครับครับ
อ๋อ นี่ไง
ได้เลยกาแฟ
อ่า
นี่ไงลูก
เราเอาอะไรตักอะจ๊ะคุณลุง
อ่า นี่ไงมันมี
อ๋อ มันมีอยู่ อ๋อ เอาไปเลย ขอบคุณครับยัง ขอบคุณครับยัง ร้อนไหมเนี่ย ร้อนสิ
นี่ถึงเลย
ไปให้อาหารปลา มาเป็นขันเลย
นี่เหรอ
ใช่
นี่ไง
แพ้ไก่
นี่ใช่ไหม
อืม เอาถือ
โอ้โหปลาเพียบเลยเนี่ยปลาดุก เนี่ยปลาดุกเพียบเลย
แต่มาฝั่งนี้ โอ้โห เปียบ เปียบ
อย่าไปไกลๆอย่าไปไกลๆ
โอ้
โอ้ยกระโดด โอ้โห ถือเองได้ไหมเนี่ย
อืม ลองฝั่งโน้นบ้างดิ
มากินอาหารมา อ่ะ โอ้
อันนั้นอย่างปุ๊กปิ๊ก
อยู่อยู่มุมนี้มากกว่า กายโยนมันอยู่ในบนบก กายไม่ได้โยนที่น้ำ